心は進化するよ、もっともっと。
ณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่เฉินฟาง เขาได้มางานที่คฤหาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้นทุกคนต่างคิดว่านี่ไอ้เฉินฟางมันมาที่นี่อีกทำไมกัน หลังจากนั้นหยี่เฟยเขาได้พูดขึ้นมาว่า คุณเฉินคะ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวสักหน่อย ณตอนนี้ทุกคนต่างตกใจ อะไรนะ คุณยี่เฟยจะไปคุยกับคุณเฉินฟางอย่างนั้นเหรอ ไอเด็กคนนั้นเนี่ยนะ หลังจากนั้นซีออนเขาได้คิดในใจว่า แสดงว่าเฉินฟางเขาไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆด้วย เขามาจากเจียงเป๋า และหลังจากนั้นหยี่เฟยได้มาคุยกับเฉินฟางกับสองต่อสองพร้อมพูดขึ้นมาว่า คุณเฉิน ฉันจะเรียกคุณว่าเฉินฟางหรือปรมาจารย์เฉินดีล่ะ เฉินฟางนะพูดขึ้นมาว่า ตามใจคุณเถอะ คุณรู้ความจริงแล้วสินะ หลังจากนั้นหยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่า คนที่บอกฉันน่ะก็คือวู่เจิ้นต่างหาก ปรมาจารย์เฉินแห่งเจียงเป๋า คุณเป็นแฟนของซีออนอย่างนั้นเหรอ ณตอนนี้เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ทำไมล่ะ คุณไม่อยากให้ผมเป็นแฟนกับซีออนอย่างนั้นเหรอ หลังจากนั้นหยี่เฟยเขาได้พูดขึ้นมาว่า คุณเฉินฟาง ฉันขอบอกคุณตรงๆนะ ทำไมคุณไม่บอกความจริงให้ซีออนรู้ล่ะ ว่าคุณเป็นใคร คนระดับคุณน่ะซีออนไม่มีทางปฏิเสธหรอก หลังจากนั้นเฉินฟางได้หัวเราะขึ้นมาพร้อมกับคิดในใจว่า คนธรรมดาอย่างพวกเธอไม่มีวันเข้าใจอะไรฉันหรอก หลังจากนั้นมีชายชราได้เดินออกมาพร้อมพูดขึ้นมาว่า นายท่านครับ ณตอนนี้ทุกอย่างเตรียมการพร้อมไว้หมดแล้ว หยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่า ตกลงดีมาก หลังจากนั้นมีคนได้มาล้อมของทางเฉินฟางไว้ หยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่า ณตอนนี้คุณรู้ตัวหรือเปล่า ว่าชีวิตของคุณตกอยู่ในมือของฉันแล้ว และณตอนนี้ทุกคนต่างลุมล้อมเฉินฟาง บริการทุกคนต่างท่าเพื่อจะต่อสู้กับทางเฉินฟาง และเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า นี่พวกแกมากันแค่นี้เหรอหลังจากนั้นหยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่า พวกเราไม่ได้มีกันแค่นี้หรอกจ้ะคุณเฉินฟาง ที่สำคัญณตอนนี้พวกเราเตรียมพล sniper มาไว้หมดแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะคุณเฉินฟาง ฉันได้ยินมาว่าคุณสามารถหยุดกระสุนได้ ฉันอยากรู้จริงๆ ว่าถ้าคุณโดน sniper เล็งแบบกลางกระบาล คุณจะสามารถรอดไปได้หรือเปล่าณตอนนี้เฉินฟางได้โกรธเป็นอย่างมากพร้อมพูดขึ้นมาว่า นี่มันหมายความว่าอะไรกันนี่เธอจะทำอะไรกับฉัน หลังจากนั้นหยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่า ก็เพราะคุณแข็งแกร่งจนเกินไป ตระกูลถังกับตระกูลเฉินไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน และที่สำคัญทำไมคุณต้องมาที่เมืองจิ้นหลงด้วย เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าผมบอกว่าผมมาที่เมืองจิ้นหลงเพราะซีออนล่ะ คุณจะเชื่อหรือเปล่า หลังจากนั้นหยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่า ฉันไม่เชื่อคุณหรอก ปรมาจารย์เฉิน และหยี่เฟยเขาได้พูดขึ้นมาอีกว่า คุณเฉินฟาง ฉันขอถามคุณตรงๆนะ คุณมีแผนการอะไรที่มาเมืองนี้ ณตอนนี้น่ะคุณมีความสามารถปกครองเจียงเป๋าแสดงว่าคุณมาที่เมืองจิ้งหลงเพื่อจะมาปกครองเมืองนี้ใช่ไหมณตอนนี้ฉันฟางนะพูดขึ้นมาว่านี่เธอต้องการอะไรกันแน่ฉันฟางนะคิดในใจว่าอีนางนี่มันคิดมากจนเกินไปหลังจากนั้นยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่าฉันก็แค่อยากให้คุณกลับไปที่ของคุณแต่เพียงเท่านั้นคุณไม่ควรมายุ่งในเมืองแห่งนี้คุณมีเจียงเป๋าปกครองอยู่แล้วคุณจะมายุ่งเมืองจิ้งหลงทำไมกันและยี่เฟยเขาได้คิดในใจว่าฉันรู้มาตลอดแหละว่าตระกูลวูเจิ้นน่ะมันหลอกใช้ตระกูลถังตระกูลของฉันแต่ศัตรูที่แท้จริงของตระกูลของฉันน่ะมันคือไอ้เฉินฟาง ฉันจะสั่งสอนไอ้เฉินฟางและให้เขากลับไปที่ของเขาถ้าเฉินฟางยังกล้ามาทำลายข้อตกลงอีกแล้วก็ฉันจะต้องเป็นศัตรูกับตระกูลเฉินเป็นแน่แท้และหลังจากนั้นเฉินฟางนะพูดขึ้นมาว่าถ้าฉันบอกว่าฉันไม่ไปพวกเธอจะทำอะไรฉันได้หลังจากนั้นยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่าแสดงว่าคุณอยากจะเจอ sniper ยิงกลางกระบาลสินะคุณจะได้รู้พลังของคุณจะสามารถหยุดกระสุนปืนได้หรือเปล่าหลังจากนั้นเฉินฟางนะพูดขึ้นมาว่าพ่อของคุณน่ะไม่ได้บอกคุณหรอว่าผมอยู่ในสถานะอะไรณตอนนี้หยี่เฟยตกใจเป็นอย่างมากเพราะพูดขึ้นมาว่านี่คุณอยู่สถานะอะไรกันแน่หยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่าพ่อของฉันน่ะฝึกสันโดษมาตั้งแต่เด็กและพ่อของฉันน่ะมีพลังระดับเหนือมนุษย์ไปแล้วเดี๋ยวเขาก็มาอยู่ตรงหน้าคุณแล้วคุณรอไปก่อนเถอะไอ้คุณเฉินฟางและเฉินฟางนะพูดขึ้นมาว่านี่เขาไปฝึกอยู่คนเดียวสินะ แสดงว่าเขาไม่เคยอบรมสั่งสอนลูกเลยสินะว่าอย่ามาเหิมเกิมกับคนที่ยิ่งใหญ่กว่าเขาถึงให้เฉินเสี่ยวมาขู่ฉันน่ะหลังจากนั้นหยี่เฟยได้โกรธเป็นอย่างมากพร้อมพูดขึ้นมาว่านี่แกกล้าพูดกับพ่อฉันแบบนี้ได้ยังไงกันฉันฟางนะพูดขึ้นมาว่าแล้วคุณจะทำไมผมล่ะผมขอบอกคุณตรงๆเลยนะถ้าพ่อคุณมายืนอยู่ตรงหน้าผมเขาคงต้องคุกเข่าขอร้องชีวิตเขาไปแล้วเหมือนกับลูกหมายังไงล่ะณตอนนี้ภาพตัดกลับมาที่หยี่เฟยหยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่าไอ้เฉินฟางนี่แกกล้ามากที่ดูถูกพ่อฉันและหลังจากนั้นบริการคนหนึ่งเขาได้พูดขึ้นมาว่าท่านหญิงครับให้ผมเป็นคนจัดการมันเองและหลังจากนั้นเฉินฟางได้ใช้พลังของเขาในการฟันล่างของบริการขาดเป็นสองท่อนณตอนนี้ผมไม่สามารถนำภาพมาประกอบได้นะครับเพราะมันโหดร้ายจนเกินไปเดี๋ยวมันจะติดเหลืองนั่นเองหลังจากนั้นหยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่านี่เป็นไปได้ยังไงเขาแข็งแกร่งจนถึงขนาดนี้เลยเหรอชายชราที่เป็นผู้อาวุโสเขาได้พูดขึ้นมาว่านายหญิงครับระวังตัวด้วยและณตอนนี้หยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่านี่พล sniper เตรียมตัวเลยฆ่าไอ้เฉินฟางเลยหลังจากนั้นพล sniper เขาได้ยิงมาทางเฉินฟางเฉินฟางได้พุ่งตัวไปหาพล sniper พร้อมพูดขึ้นมาว่าแกเป็นคนแรกที่ฉันจะฆ่าแกหลังจากนั้นเฉินฟางได้ตัดหัวของ sniper ทิ้งณตอนนี้ทุกคนต่างตกใจไม่จริงเขาตัดหัวเลยเหรอ ณตอนนี้เฉินฟางได้เดินมาพร้อมพูดขึ้นมาว่าฉันจะฆ่าพลสไนเปอร์ของเธอคนที่สองแล้วนะและหยี่เฟยเขาได้คิดในใจว่าสไนเปอร์ของฉันมีถึงสามคนณตอนนี้เขาจะตายกันหมดแล้วเหรอและหลังจากนั้นพลสไนเปอร์คนที่สองโดนพลังของเฉินฟางเป่าสมองไปจนกระจุยและณตอนนี้ทุกคนต่างทิ้งดาบณตอนนี้บริการทุกคนเขาได้คุกเข่าพร้อมพูดขึ้นมาว่าท่านเฉินฟางครับได้โปรดอย่าฆ่าผมเลยปรมาจารย์เฉินฟางและณตอนนี้ผู้อาวุโสคนหนึ่งเขาได้มาปกป้องหยี่เฟยไว้เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าคุณไม่เข้าใจหรอกว่าศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรคุณมันโง่มากและที่สำคัญผมแค่มีคำเดียวที่อยากจะบอกคุณคุณมันควายชัดๆหลังจากนั้นหยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่านี่คุณเฉิน เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าคุณรู้หรือเปล่าว่ามีไม่กี่คนหรอกที่กล้าทำกับผมขนาดนี้ต่อให้คุณเป็นตระกูลถังก็ตามและหลังจากนั้นหยี่เฟยเขาตัวสั่นไปหมดพร้อมพูดขึ้นมาว่าฉันรู้แล้วว่าคุณปกครองจิงเป๋าได้ยังไงณตอนนี้นะคุณเฉินฟางคุณสามารถฆ่าตระกูลพวกเราได้อย่างง่ายดายและท่านผู้อาวุโสได้พูดขึ้นมาว่าคุณเฉินฟางครับได้โปรดไว้ชีวิตนายหญิงด้วยณตอนนี้เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าไอ้แกแกพูดมากจังวะหลังจากนั้นเฉินฟางได้ใช้พลังของเขาในการฆ่าท่านผู้อาวุโสได้อย่างง่ายดายท่านผู้อาวุโสได้ปลิวว่อนและก็ตายลงหลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าคุณรู้ตัวหรือเปล่าตั้งแต่ผมมาคฤหาสน์หลังนี้ผมรู้แล้วล่ะว่าคุณวางแผนอะไรคุณกำลังจะข่มขู่ผมและก็กำลังจะฆ่าผม และเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าผมน่ะประเมินพลังของคุณมากจนเกินไปคุณก็แค่พวกตลาดล่างแต่เพียงเท่านั้นนะตอนนี้น่ะคุณไม่เข้าใจเลยว่าศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริงมันเป็นยังไงณตอนนี้น่ะคุณไม่เคยเข้าใจเลยเลยคุณมัวแต่วางแผนที่จะกำจัดผมแต่คุณไม่เคยศึกษาหาข้อมูลและณตอนนี้หยี่เฟยได้คิดในใจว่าแขนของเขาขยับแล้วเขาจะฆ่าฉันแล้วณตอนนี้หยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่านี่คุณเฉินถ้าคุณฆ่าฉันคุณจะไม่ได้อะไรเลยฉันเป็นถึงหัวหน้าตระกูลถังนะถ้าคุณฆ่าฉันทั้งตระกูลจะล้างแค้นคุณแน่ และหลังจากนั้นหยี่เฟยได้ตะโกนออกมาว่ามันก็จริงอยู่ที่ตระกูลถังของเราไม่สามารถสู้คุณได้แต่ตระกูลถังของเราน่ะมีทั้งเงินและมีคนมากมายและที่สำคัญฉันจะยกตระกูลนี้ให้กับคุณเลยให้คุณปกครองตระกูลถังคุณคิดว่ายังไงและณตอนนี้หยี่เฟยเขาได้คิดในใจว่านี่เฉินฟางเขาไม่สนใจอะไรเลยเหรอเนี่ยและหยี่เฟยเขาได้พูดขึ้นมาว่าถ้าคุณฆ่าฉันต่อหน้าทุกคนคุณจะบอกซีออนยังไงณตอนนี้เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าซีออนน่ะเหรอและหลังจากนั้นเฉินฟางได้ใช้พลังของเขาในการเบ่งพลังของซุปเปอร์ไซย่าออกมาและณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่ซีออนซีออนเขาได้พูดขึ้นมาว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมร่างกายของฉันมันอยากจะพบยี่เฟยจังเลยและเฉินฟางได้คิดในใจว่ามันก็จริงอย่างที่ยี่เฟยพูดโลกใบนี้น่ะมันมีกฎอยู่และที่สำคัญถ้าฉันฆ่ายี่เฟยไปฉันจะอธิบายกับซีออนยังไง ณตอนนี้หยี่เฟยได้แสยะยิ้มออกมาพร้อมกับรับรู้อะไรบางอย่างเพราะเขาคิดว่าเฉินฟางจะปล่อยเขาไปและหยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่าถ้าคุณไว้ชีวิตฉันแล้วก็ตระกูลถังของเราจะตอบแทนคุณอย่างดีเลยเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าคุณคิดว่าผมไม่กล้าฆ่าคุณอย่างนั้นเหรอหลังจากนั้นเฉินฟางได้ใช้มือของเขาในการลูบหน้าของหยี่เฟยและเฉินฟางได้ใช้พลังของเขาเป็นพลังเปลวไฟสีฟ้าเข้าสู่ร่างกายของหยี่เฟยหยี่เฟยได้รับรู้พลังบางอย่างที่เข้าสู่ร่างกายของเขาพร้อมกับคิดในใจว่ามันเป็นพลังอะไรกันทำไมมันถึงร้อนขนาดนี้ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรทิ่มแทงฉันอยู่และหลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่านี่คือพลังวิญญาณผมจะยกตัวอย่างให้คุณฟังพลังนี้น่ะมันเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงร่างกายของคุณแล้วมันจะเปลี่ยนร่างกายของคุณให้กลายเป็นหุ่นยนต์ยังไงล่ะพลังนี้น่ะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนเหมือนต้นไม้แต่เพียงเท่านั้นเพราะสมองของคุณสามารถสั่งการได้แต่ร่างกายของคุณไม่สามารถบังคับได้ยังไงล่ะคุณอย่างงงสิผมจะพูดชัดๆให้คุณได้ฟังนะเข็มพวกนี้จะทิ่มแทงร่างกายของคุณถ้าคุณคิดทรยศผมและที่สำคัญเข็มนี้น่ะมันจะทำให้คุณกลายเป็นต้นไม้เหมือนสิ่งมีชีวิตที่ไร้ตัวตนแต่เพียงเท่านั้นเหมือนหุ่นยนต์ที่เดินได้ยังไงล่ะและณตอนนี้อีเฟยเขาตกใจเป็นอย่างมากพร้อมพูดขึ้นมาว่าไอ้เฉินฟางแกมันเป็นอสุรกายชัดๆหลังจากนั้นเฉินฟางได้ใช้พลังของเขาในการทิ่มแทงร่างของยี่เฟยยี่เฟยเขาได้กรีดร้องออกมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าฉันเจ็บและเฉินฟางเขาได้ดีดนิ้วทีหนึ่งพร้อมพูดขึ้นมาว่านี่ยี่เฟยนับต่อจากนี้ชีวิตของเธออยู่ในมือของฉันแล้วและหลังจากนั้นเฉินฟางได้หันหน้าไปอีกทางหนึ่งพร้อมพูดขึ้นมาว่านี่คือการลงโทษแบบเบาที่สุดเลยนะยี่เฟยถ้าเธอคิดจะมาเหิมเกิมกับผมหรือคิดจะทรยศผมเธอต้องตายและเธอก็จะกลายเป็นหุ่นยนต์อย่างสมบูรณ์แบบ และหยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่าค่ะท่านปรมาจารย์เฉินฉันจะยอมคุณแต่เพียงเท่านั้นฉันจะไม่ต่อต้านคุณอีกต่อไปแล้วและณตอนนี้ยี่เฟยกับเฉินฟางได้เดินเข้ามาในงานกันอีกครั้งซีออนได้พูดขึ้นมาว่ายี่เฟยเฉินฟางเธอไปไหนมาน่ะนานจังเลยยี่เฟยได้พูดขึ้นมาว่าไม่มีอะไรหรอกเราไปแก้ปัญหากันมาน่ะพวกเราแก้กันเสร็จแล้วเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องห่วงนะซีออนซีออนได้พูดขึ้นมาว่าก็ได้ฉันไม่ห่วงก็ได้หลังจากนั้นวูเจินก็ได้คิดในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมไอ้เฉินฟางมันถึงอยู่ตรงนี้ได้มันต้องต่อสู้อยู่สิแล้วทำไมคนพวกนั้นถึงคุยกันดีถึงขนาดนี้หลังจากนั้นเฉินฟางได้เดินมาทางวูเจินพร้อมกับตบหน้าวูเจินไปหนึ่งทีและเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปโปรดรับชม อี พี หน้านะครับ